สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะกับช่วงอ่าตอนนี้ก็ บ่ายแก่ๆเนาะก่อนหวยออกนะคะวันนี้ก็วันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะแม่ค้ามาก่อนหวยออกนะคะก็มีมีดสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแม่ค้ามีอ่ามีดฟันไม้นะคะที่ทำมาจากเหล็กอ่าแบริ่งเยอรมันนะคะที่เป็นทรงบารังเนาะทรงบารังแล้วก็ทรงแลมโบ้นะคะมีมาทั้งหมดหกเล่มค่ะ ชุดนี้นะคะปกติบาลังชุดก่อนๆเขาจะเป็นเหล็กสปริงบ้างเหล็กรางรถไฟบ้างนะคะแต่ว่าตลับลูกปืนแม่ค้ายังไม่ได้ทำทรงบารังนานแล้วเนาะเพราะว่าตลับลูกปืนเมื่อก่อนก็ค่อนข้างหายากนะคะแต่ช่วงนี้ช่างเขาได้มาเยอะนะคะก็จะทำอีกหลายๆทรงมาให้พี่ๆได้ใช้งานกันค่ะเดี๋ยวมาดูบารังเล่มที่หนึ่งนะคะหนึ่งสองสามแม่ค้าให้ราคาเท่ากันหมดนะคะบารังชุดนี้เนาะ บารังเล่มที่หนึ่งค่ะกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบสองจุดสี่ สันโคนแปดมิลค่ะ สันโคนแปดมิลนะคะเล่มนี้น้ำหนักแปด เล่มนี้น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะเจ็ดร้อยกรัมด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามไม้ประดู่แปดนิ้วนะคะเป็นด้ามใหญ่เนาะคอเหล็กค่ะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมจะพอดีมากสำหรับน้ำหนักขนาดนี้นะคะไม่หนักไม่เบานะแม่คะชอบประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะคะเพราะว่าถ้า ถ้าเกินเจ็ดร้อยกรัมไปเนี่ยเขาจะค่อนข้างหนักมากนะคะเวลาเราใช้งานนะเราจะปวดแขนได้ง่ายนะคะแต่ถ้าถ้าเล่มเล็กกว่านี้ก็จะเบาหน่อยก็จะเหมาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบตัวเล็กๆเนาะชอบเล่มเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าถ้าเจ็ดร้อยกรัมแบบเนี้ยเจ็ดร้อยกรัมแบบนี้ไหมคะว่า ไซส์พอดีเลยค่ะ กับ น้ำหนักพอดีมือเลยนะคะประมาณเจ็ดร้อยกรัมนี้เนาะ บาลังเล่มนี้นะคะเล่มที่หนึ่งค่ะต่อไปเล่มที่สองหนึ่งสองสามนะคะเป็นบารังเนาะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับแบริ่งเยอรมันนะคะเล่มนี้เล่มที่สองค่ะกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบสองจุดสี่ สันโคนเล่มนี้เจ็ดมิลนะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เจ็ดร้อยกรัม ด้ามจับเนี่ยจะเท่ากันนะคะอยู่ที่แปดนิ้วคอเหล็กค่ะ ดูความคมนะคะบารางนี่พี่ๆหลายท่านบอกว่าฟันไม้ได้ดีมากเลยนะคะเพราะว่า เขาหลังเอ็นเอ็นเนาะหลังเอ็นเอ็นแล้วก็คมเขาตรงนี้นะคะก็จะกินเนื้อไม้ได้ดีนะคะสำหรับบารังนะคะเพราะว่าเขาเป็นทรงที่ออกแบบมาในการฟันไม้อยู่แล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบทรงบารังนะคะ หนึ่งสองสามเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แถมฝัก พี วี ซี ให้จะส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปเล่มที่สามค่ะกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ดจุดห้า นะคะสัน เจ็ดจุดห้า มิลค่ะเล่มนี้เจ็ดร้อยกรัมนะคะสัน เจ็ดจุดห้า มิล ตลับลูกปืนชุดนี้ แม่ค้าดูก่อนเขาจะมีเส้นนะคะอ่าเขาจะมีเส้น มีเส้นเล็กๆนะคะคือเขาจะมีเส้นเล็กๆนะคะตรงขีดแบบนี้เนาะมีด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งไม่มีนะคะตลับลูกปืนเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะมีเส้นเป็นขีดนะคะเป็นขีดร่องเข้าไปเขาเรียกว่าเป็นร่องอ่ารอยพับของเหล็กนะคะเป็นรอยพับของเหล็กอ่าแล้วแต่ว่าเขาจะเป็นเหล็กอ่าวงนอกหรือวงในนะคะแม่แม่ค้าไม่มั่นใจว่าเป็นวงข้างนอกหรือวงข้างในนะคะเขาจะมีเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวนะคะเป็นวงแบบนี้ละค่ะสำหรับตลับลูกปืนนะคะ หนึ่งสองสามบารังค่ะเล่มละหนึ่งพันบาท คมกริบเลยค่ะ ร้านแม่ค้ารับประกันสินค้าทุกเล่มนะคะความคมนี่คมกริบทุกเล่มค่ะ หนึ่งสองสามบารังเล่มละหนึ่งพันบาทต่อไป อ่าสี่ห้าหกเขาจะเป็นแลมโบ้เนาะสี่ห้าหกค่ะเขาจะเป็นแลมโบ้นะคะแลมโบ้เล่มที่สี่กว้าง สองจุดสี่ ค่ะยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สัน หกจุดห้า มิลนะคะน้ำหนักเล่มนี้หกร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ด้ามจับก็แปดนิ้วคอเหล็กเท่ากันนะคะแลมโบ้มีเส้นไหมแลมโบ้ก็มีเส้นนะคะเป็นเส้นขีดเล็กๆแบบนี้นะคะเป็นเรื่องปกติของตลับลูกปืนนะคะเหล็กอย่างอื่นมีไหมไหมคะ ไม่ค่อยเห็นนะคะที่เหล็กอย่างอื่นเขาจะมีเส้นแบบนี้เนาะ เพราะว่ามีแต่แบริ่งนะคะที่จะมีเส้นร่องแบบนี้นะคะ แลมโบ้คมกริบมากเลยค่ะแลมโบ้นะคะมีตั้งแต่เล่มที่สี่ห้าหกนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะทำมาจากแบริ่งเยอรมันทั้งหมดเลยเนาะ ต่อไปเล่มที่ห้าค่ะเล่มนี้กว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันเจ็ดมิลค่ะ สันเจ็ดมิลน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เขาจะมีเส้นแบบนี้นะเป็นเส้นร่องขีดเล็กๆแบบนี้นะคะเล่มที่ห้าชุดนี้มีมีทุกเล่มเลยนะคะหนึ่งถึงหก มีเส้นร่องขีดเนาะทุกเล่มเลยค่ะ ตลับลูกปืนนะคะเขาเป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งเนาะแข็งแล้วก็ทำยากนะคะเวลา ชุบอบคืนไฟอย่างนี้นะคะเขาจะมีอุณหภูมิของเขาสำหรับเหล็กแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเนาะ โดยเฉพาะตลับลูกปืนจะทำยากค่ะถ้าเราทำไม่ถูกวิธีหรือว่า ผิดขั้นตอนนะคะเขาจะมีแบบ เกิดปัญหาในการแตกได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นเหล็กที่แข็งค่อนข้างแข็งมากนะคะทำยากกว่าเหล็กอย่างอื่นเลยค่ะตลับลูกปืนนะคะ แลมโบ้สี่ห้าหกเล่มละเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะต่อไปเล่มที่หกเล่มสุดท้ายนะคะกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันเจ็ดมิลน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เล่มห้าเล่มหกนี่สเปคเท่าๆกันนะคะสเปคพอๆกันเลยค่ะเป็นแลมโบ้ที่ทำมาจากแบริ่งเยอรมันทั้งหมดเลยค่ะ หนึ่งสองสามนะคะ เป็นบารังนะคะ เล่มละหนึ่งพันบาทค่ะ สี่ห้าหกเป็นแลมโบ้นะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทุกเล่มมีฝัก พี วี ซี ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับร้านแม่ค้านะคะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้ค่ะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยเพื่อนๆนะคะ ขอดูรูปอีกทีในไลน์ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ